สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะ วันนี้มาอัปเดตสถานการณ์ต่างๆ เมื่อวานวันที่ 4 ตุลานะคะ ตุรกียกเลิกหน้ากากอนามัยเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปไหนก็ไม่ต้องใส่แล้ว แต่ว่าที่บ้านแล้วก็เปิ้ลก็ยังใส่อยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่สบายด้วย ก็ไม่ค่อยได้ไปไหน เมื่อวานมีเสียงไซเรนดัง บ้านเปิ้ลใกล้โรงเรียน มี 2 โรงเรียนใกล้บ้าน มีเสียงไซเรนดังนะคะ พร้อมกัน 2 โรงเรียนก็คือดังดังไปทั่วแบบตกใจมาก เราก็ตกใจแบบ ไซเรนดังอะไรวะสงครามเหรออะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆตกใจจริงๆก็ทางรัฐบาลนะคะ ประกาศให้ตามโรงเรียนซ้อม ให้เด็กซ้อมหนีภัย ซ้อมเตือนภัย ให้เด็กรู้ว่าไซเรนดังต้องทำยังไง เราเตรียมพร้อมแล้วนะคะ <laughs> ตกใจมาก ก็จริงๆเรื่องสงครามมันก็เป็นเรื่องใกล้ตัว เพราะว่ายูเครน <coughs> ก็อยู่ติดติดตุรกีเนาะ แล้วก็พี่สะใภ้เพิ่งก็เป็นคนยูเครนนะคะ ตอนนี้ยังออกมาไม่ได้นะคะ ช่วยออกมาไม่ได้นะคะ ไม่สามารถส่งเงินเข้าไปในยูเครนได้นะคะ แบงก์ปิด ATM ไม่ทำงาน เรียกว่าอะไรอะ PayPal ก็ไม่มี เพราะ PayPal ก็ต้องส่งผ่านบัตรเครดิต บัตร ATM ธนาคารปิด <laughs> Western Union ก็ไม่ได้นะ เราไม่สามารถส่งความช่วยเหลืออะไรเข้าไปได้เลย แล้วก็บ้านพี่สะใภ้โดนระเบิดเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านพังไปหนึ่งแถบ <laughs> ทุกวันนี้อาศัยกันอยู่ที่ห้องใต้ดิน <laughs> ก็จะมีโผล่ขึ้นมาส่งข่าวบ้าง แต่มีเน็ตใช้ตลอดนะคะ เพราะว่าอีลอนส่ง Starlink เข้าไปนะคะ ที่ยูเครนมีเน็ตใช้ตลอดไม่มีปัญหา จะมีปัญหาก็เรื่องไฟฟ้าที่มีน้อยแล้วก็ติดติดดับดับๆ ก็จะมีปัญหาในการชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็ตอนนี้ปัญหาที่พี่สาวเปิ้ลเขาอยู่ไม่ใช่พี่สาวพี่สะใภ้อยู่ดอนบัสนะคะ ก็เป็นเมืองที่โดนถล่ม <laughs> แต่ว่านางบอกนางชินกับสงคราม เพราะว่าที่ดอนบัสเนี่ยมันเคยมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แล้วก็สงครามเพิ่งสงบไปเมื่อปี 2014 ก็ไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ เขาโตมากับสภาวะสงคราม แล้วก็สู้ชีวิตมาก <laughs> นะแต่เราก็เป็นห่วงนะคะ แล้วก็หนีมาไม่ได้ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็มีพี่สะใภ้มีลูกสาวอายุ 16 มีแม่อายุ 70 60 70 แก่ แล้วก็อ้วนเดินทางไม่ได้ก็เขาก็จะอยู่ปักหลักก็โอเค เราก็ส่งความเป็นห่วงแล้วก็สอบถามข่าวๆกันไปนะคะ แล้วก็ YouTube Award ของเปิ้ลเดินทางมาแล้วได้รับเมลจาก UPS ของอเมริกาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาถึงเมื่อไหร่เราก็จะมาเปิดกล่องกันนะ แล้วก็ พรีออเดอร์รอบที่แล้วส่งไปสองสามลัง สองลังถึงตุรกี อีกหนึ่งลังยังไม่ถึงนะคะ ก็ที่เปิ้ลก็แจ้งหลังไมค์ไปหาลูกค้าทุกคนแล้ว ทุกคนก็ยินดีรอของ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> นะ เดี๋ยวถ้าของมันหายจริงๆ หรืออะไรยังไง เปิ้ล หรือใครไม่อยากรอก็ทักมานะคะ เปิ้ลคืนเงินให้นะ ส่วนของเดี๋ยวขอรออีกสัก 1 อาทิตย์ 10 วันอะไรเงี้ย แต่ปกติไม่เคยหายนะคะ แต่ช้ามีอยู่ มีช้าอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รอบใหม่เปิดพรีออเดอร์แล้วนะคะ อุดหนุนกันเยอะๆ <laughs> จะได้มีทุนมา อะไรล่ะ มาเป็นค่าวัตถุดิบ นี่ให้ดู <laughs> ทำเมื่อคืน เสร็จเมื่อคืนแล้วก็นี่เปิ้ลเก็บขนมปังแบบนี้จริงๆนะ อันนี้หอมมาก ข้าวโอ๊ต โฮลวีต น้ำผึ้งหอม แล้วก็นุ่ม เดี๋ยวแกะให้ดู นุ่มแบบเนี่ยนะ สไตล์เปิ้ลอะ นุ่มนุ่มจริงนะ แล้วก็ดึงๆ นี่หั่นหนานะ หั่นหนานะ แต่แบบดึงดึงจริง ดึงดึงนะคะ ไม่นม ไม่เนย ไม่ไข่ เนี่ย ดูดิ นุ่มเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้กินเอง <laughs> หยำได้ หยำได้ ขยำได้นะ เดี๋ยวจะกินกาแฟแล้ว ตอนนี้ก็ 7 โมงเช้า ที่บ้านยังไม่ตื่นหรอก ที่บ้านตื่นสาย ยังหนาวอยู่นะคะ ตุรกีวันก่อนยังหิมะตกอยู่เลยบ้านเปิ้ลนะคะ ตอนนี้ก็ยังติดลบอยู่ค่ะ โอเค มาอัปเดตข่าวๆนะคะ ไม่ได้ลงวิดีโอก็นานแล้วในช่อง Asli in Turkey เนาะ เดี๋ยว YouTube ลงเงินมาถึงเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะ ช่วงนี้เปิ้ลก็เครียดๆนะคะ ตามข่าวสงครามด้วย แล้วก็ตามคาร์โก้ของเปิ้ลด้วยนะคะ ที่ส่งไปไทยและยังไม่ถึง แล้วก็ไม่สบายด้วยนะคะ จะดูว่าเสียงบูบี้มากๆ ขอโทษค่ะนะ ก็ยังไงเดี๋ยวไว้มาอัปเดตข่าวๆกันนะคะ ไว้ก่อน บ๊ายบาย